สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องจริง ที่ทั้งน่าตกใจและเต็มไปด้วยความขัดแย้ง เรื่องราวที่ผู้นำเผด็จการที่พยายามจะฝังกลบไว้ตลอดกาล ประเทศกัมพูชา ภายใต้การปกครองที่ยาวนานและเข้มงวดของฮุนเซน คือฉากหลังของโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นจริง อำนาจทางการเมืองนั้นมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ และบางครั้ง ราคานั้นก็คือชีวิตของคนบริสุทธิ์ เรากำลังพูดถึงเรื่องราวของพิเศษ พิลิกา ดาราหญิงผู้โด่งดัง ซึ่งชีวิตของเธอต้องจบลงด้วยการลอบสังหารกลางวันแสกๆ แต่คดีนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของอาชญากรรมธรรมดา มันคือเรื่องราวที่เชื่อมโยงโดยตรงกับยอดพีระมิดอำนาจของกัมพูชา ตลอดคลิปนี้เราจะไล่เรียงไทม์ไลน์ของความสัมพันธ์ต้องห้าม แรงจูงใจในการสังหาร และความพยายามในการปกปิดที่สั่นสะเทือนไปทั่วโลก การเริ่มต้นความสัมพันธ์กับบุคคลที่มีอำนาจสูงสุดนั้น อาจเริ่มต้นด้วยความหวานชื่น แต่สำหรับพิลิกา มันจบลงด้วยเสียงปืนและความเงียบที่น่ากลัว ก่อนที่เราจะพูดถึงการเมือง เราต้องรู้จักกับผู้หญิงคนนี้ก่อน พิเศษ พิลิกา เธอไม่ใช่แค่ผู้หญิงคนหนึ่ง แต่เป็นซูเปอร์สตาร์แนวหน้าของเขมร แห่งวงการภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ของกัมพูชาในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ความงามและความสามารถในการแสดงทำให้เธอเป็นที่รักของประชาชนทั้งประเทศ พิลิกาคือสัญลักษณ์ของความหวังและแสงสว่าง เธอเป็นแรงบันดาลใจให้แก่เยาวชนจำนวนมาก ชีวิตของเธอควรจะเต็มไปด้วยความสำเร็จที่งดงาม แต่โชคชะตาได้พาเธอเข้าสู่วงโคจรที่อันตราย นั่นคือวงโคจรของอำนาจและการเมืองของสตอน วงการบันเทิงมักเป็นสะพานที่เชื่อมคนดังเข้ากับชนชั้นนำผู้มีอิทธิพล และสำหรับพิลิกา สะพานนี้เอง ที่นำพาเธอไปสู่ความสัมพันธ์ลับ กับชายที่มีอำนาจที่สุดในประเทศ เมื่อไหร่และอย่างไรที่ความสัมพันธ์ระหว่างดาราสาวกับผู้นำรัฐบาลเริ่มต้นขึ้น รายงานข่าวในช่วงนั้นระบุว่า ความสัมพันธ์นี้เริ่มต้นขึ้นในลักษณะเมียเก็บ ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในแวดวงชนชั้นสูงกัมพูชา แต่ความสัมพันธ์นี้มีความพิเศษตรงที่คู่กรณีคือวุ้นเส้น บุคคลที่ควบคุมทุกอย่างในประเทศ การมีความสัมพันธ์กับผู้นำสูงสุดย่อมหมายถึงผลประโยชน์มหาศาล ทั้งสถานะทางสังคม ความมั่งคั่ง และการป้องกันภัย แต่เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ เมื่อคุณได้รับทุกอย่าง คุณก็ต้องสูญเสียความเป็นส่วนตัว และอิสรภาพไปอย่างสิ้นเชิง ความรักหรือความเสน่หาในลักษณะนี้ มักแฝงไปด้วยความรู้สึกของการถูกควบคุม และเป็นเจ้าของ รายละเอียดที่ถูกเผยแพร่ภายหลัง ชี้ให้เห็นว่าพิลิกาถูกกักขังอยู่ในกรงทอง และไม่สามารถถอนตัวออกจากความสัมพันธ์นี้ได้ง่ายๆ เมื่อใดที่เธอพยายามขัดขืน หรือตีตัวออกห่างวุ้นเส้น อันตรายก็จะเข้ามาใกล้ตัวเธอมากขึ้น หลักฐานชิ้นสำคัญที่สุดที่เปิดโปงเรื่องราวทั้งหมดคือไดอารี่ของพิเศษพิลิกา ที่ถูกพูดถึงว่ามีการบันทึกทุกอย่างลงในสมุดบันทึกเล่มนี้ ในสมุดไม่ได้มีเพียงแค่ความหวานชื่น แต่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ความหวาดระแวง และการข่มขู่ มีรายงานว่าไดอารี่นี้ระบุถึงความไม่พอใจของภรรยาของวุ้นเส้น นั่นคือบุญราณี หญิงงามที่รักวุ้นเส้นสุดหัวใจ และการถูกกดดันอย่างหนัก ให้ยุติความสัมพันธ์ ซึ่งกลายเป็นชนวนความขัดแย้งที่ใหญ่หลวง พิลิกาเริ่มตระหนักว่าชีวิตของเธอกำลังตกอยู่ในอันตรายขั้นสูงสุด การที่เธอเลือกที่จะบันทึกรายละเอียดเหล่านี้ลงในไดอารี่ ก็เหมือนกับการทิ้งขนมปังไว้ตามทาง เพื่อให้ความจริงปรากฏ หากมีอะไรเกิดขึ้นกับเธอ นี่คือการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ครั้งสุดท้าย และเป็นการท้าทายอำนาจที่ไม่มีใครกล้าท้าทาย เมื่อความสัมพันธ์มาถึงจุดแตกหัก และภัยคุกคามเริ่มใกล้เข้ามา พิลิกาได้พยายามที่จะตัดขาดตัวเองออกจากวงจรอำนาจนี้ รายงานระบุว่าเธอมีความคิดที่จะหนีออกนอกประเทศเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอได้พยายามหาทางออกหลายรูปแบบ แต่เมื่อคุณอยู่ใต้เงาของผู้นำประเทศ การหลบหนีแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะมีตาและหูอยู่ทุกหนแห่งในพนมเปญ ทุกการเคลื่อนไหวของเธอถูกจับตามอง การกระทำใด ๆ ที่เป็นการท้าทายอำนาจ ย่อมถูกตอบโต้ด้วยความรุนแรง การตัดสินใจพยายามตีตัวออกห่างนี้เอง ที่ถูกสันนิษฐานว่าเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้มีอำนาจ เห็นว่าเธอเป็นภัยคุกคามที่ต้องถูกกำจัดออกไป เพราะหากความจริงทั้งหมดของความสัมพันธ์ และรายละเอียดการข่มขู่ของบุญราณีรั่วไหลออกไป มันจะสร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ทางการเมืองของวุ้นเส้นอย่างมหาศาล โศกนาฏกรรมได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า พิเศษ พิลิกา ถูกยิงกลางวันแสกๆ ขณะที่เธอกำลังเดินซื้อของอยู่กับหลานสาวที่ตลาดในกรุงพนมเปญ การลอบสังหารครั้งนี้ไม่ใช่การโจรกรรม แต่เป็นการสังหารอย่างมืออาชีพ มือปืนเข้ามาประชิดตัว และยิงเธอหลายนัดในระยะเผาขน เหตุการณ์นี้สร้างความแตกตื่นให้กับสาธารณชน แต่ในทางกลับกัน มันได้ส่งสารที่ชัดเจน ถึงผู้ที่ไม่ประสงค์ดีกับรัฐบาล เสียงปืนในวันนั้นไม่ได้ดังแค่ในตลาด แต่ดังสะท้อนไปถึงใจกลางอำนาจของกัมพูชา พิลิกาไม่ได้เสียชีวิตทันที เธอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในสภาพบาดเจ็บสาหัส แต่แม้จะอยู่ในห้องฉุกเฉิน การเมืองก็ยังตามมาหลอกหลอนเธออยู่ดี และนี่คือการพยายามปิดปากที่ชัดเจนที่สุดครั้งหนึ่ง ในประวัติศาสตร์การเมืองของกัมพูชา หลังจากการลอบสังหาร มีรายงานว่า มีการส่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และตำรวจเข้ามาควบคุมพื้นที่อย่างเข้มงวด บุคคลที่ต้องการเข้าเยี่ยมเธอถูกคัดกรองอย่างหนัก โดยเฉพาะนักข่าว และผู้ที่อาจจะต้องการข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ การกระทำนี้ถูกมองว่า เป็นการควบคุมการไหลของข้อมูล และป้องกันไม่ให้พิลิกาเปิดเผยชื่อผู้ที่อยู่เบื้องหลังการโจมตี ในช่วงเวลาวิกฤตนี้ ครอบครัวของเธอต้องต่อสู้กับการแทรกแซงจากรัฐบาล และความพยายามที่จะย้ายเธอไปรักษาในต่างประเทศ เพื่อความปลอดภัยกลับถูกขัดขวางอย่างเป็นระบบ หลังจากเธอได้เข้ารับการรักษาได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ พิลิกาก็เสียชีวิตลงในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า การเสียชีวิตของเธอถูกรัฐบาลกัมพูชารีบจัดการอย่างรวดเร็ว เพื่อลดกระแสต่อต้านและข้อสงสัยของประชาชน การสอบสวนของตำรวจแทบจะไม่มีความคืบหน้าใดๆ รัฐบาลพยายามที่จะเบี่ยงเบนประเด็น และกล่าวโทษว่าเป็นคดีฆาตกรรมทั่วไปที่เกิดจากความขัดแย้งส่วนตัว แต่สาธารณชนและสื่อต่างประเทศไม่เชื่อ การลอบสังหารดาราดังในลักษณะนี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ หากไม่มีการอนุมัติจากผู้มีอำนาจในประเทศ การตายของพิลิกาได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความไม่ยุติธรรม การจัดการพิธีศพและการสอบสวนที่รวดเร็วเกินไป ก็ยิ่งทำให้เกิดคำถามมากมายว่ารัฐบาลกำลังพยายามซ่อนอะไรอยู่กันแน่ แม้ว่ารัฐบาลกัมพูชาจะออกแถลงการปฏิเสธความเกี่ยวข้องอย่างแข็งขัน โดยเฉพาะการปฏิเสธของโฆษกรัฐบาลที่อ้างว่าคดีนี้ไม่มีมูลความจริงทางการเมือง แต่ความไม่พอใจของประชาชนในพนมเปญก็ปะทุขึ้น ผู้คนต่างรับรู้ถึงความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับดาราสาวที่พวกเขาชื่นชอบ แต่ภายใต้ระบอบการปกครองที่เข้มงวด การประท้วงและการแสดงออกถึงความไม่พอใจ ก็ถูกปราบปรามอย่างรวดเร็ว สื่อมวลชนท้องถิ่นส่วนใหญ่ถูกควบคุม และไม่สามารถนำเสนอความจริงได้อย่างตรงไปตรงมา เหลือเพียงสื่ออิสระและสื่อต่างประเทศเท่านั้น ที่กล้าที่จะติดตามเรื่องนี้ต่อ การปฏิเสธของรัฐบาลถือเป็นการละครที่จำเป็นต่อการรักษาหน้าของผู้นำ แต่สำหรับนานาชาติและนักสิทธิมนุษยชน คดีนี้กลายเป็นหลักฐานสำคัญที่ชี้ให้เห็นถึงการใช้อำนาจตามอำเภอใจ เมื่อการสอบสวนภายในประเทศไม่น่าเชื่อถือ องค์กรสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ เช่น Human Rights Watch ได้เข้ามามีบทบาท พวกเขาเรียกร้องให้มีการสอบสวนที่เป็นอิสระและโปร่งใส รายงานขององค์กรเหล่านี้ เน้นย้ำถึงรูปแบบของการสังหารทางการเมืองในกัมพูชา และได้ชี้เป้าหมายไปที่ผู้มีอำนาจระดับสูงอย่างชัดเจน นอกจากนี้สิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งคือ สิ่งที่ถูกเปิดเผยในเวลาต่อมาผ่าน เอกสารทางการทูตที่รั่วไหล เช่น WikiLeaks รายงานเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า ทูตตะวันตกในพนมเปญเองก็เชื่ออย่างเป็นเอกฉันท์ว่า การสังหารครั้งนี้มีความเชื่อมโยงกับครอบครัวของวุ้นเส้น ไม่ว่าจะเป็นการสั่งการโดยตรง หรือการเพิกเฉยต่อการกระทำของคนใกล้ชิด แรงกดดันจากต่างประเทศนี้เองที่ทำให้คดีนี้ไม่สามารถถูกกลบฝังได้อย่างสมบูรณ์ แต่ก็ไม่ได้นำมาซึ่งความยุติธรรม หนึ่งในประเด็นที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุด คือบทบาทของบุญราณี ภรรยาของวุ้นเส้น ซึ่งมีอิทธิพลและเครือข่ายอำนาจที่แข็งแกร่งไม่แพ้สามีตัวเอง มีการกล่าวหาว่าเธอเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการข่มขู่ และทำร้ายร่างกายพีลิกาในช่วงก่อนการสังหาร เนื่องจากความโกรธแค้นเรื่องชู้สาว รายงานของสื่อต่างประเทศบางฉบับระบุว่า พีลิกาเคยถูกทำร้ายอย่างรุนแรง ก่อนหน้าที่จะถูกลอบสังหาร ซึ่งอาจเป็นการส่งสัญญาณเตือนครั้งสุดท้าย แม้ว่าบุญราณีจะปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด แต่ในสังคมที่อำนาจอยู่เหนือกฎหมาย มีความเชื่อที่ว่าผู้หญิงที่ถูกดูหมิ่น ใช้อำนาจของตนจัดการกับคู่แข่ง ก็เป็นเรื่องที่ประชาชนจำนวนมากรับรู้และเชื่อถือ อำนาจของครอบครัววุ้นเส้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเมือง แต่แผ่ขยายไปถึงการควบคุมชีวิตส่วนตัวของผู้คนรอบข้างด้วย ในคดีฆาตกรรมต่างๆ พยานคือสิ่งสำคัญที่สุด แต่ในคดีของพิลิกา พยานกลับถูกคุกคาม หรือหายตัวไปอย่างลึกลับ หลานสาวของพิลิกาที่อยู่ในเหตุการณ์ ถูกคุกคามและกดดันอย่างหนัก เธอถูกให้เปลี่ยนคำให้การจากผู้มีอำนาจ การที่ไม่มีใครกล้าที่จะให้ข้อมูลที่ตรงไปตรงมาเกี่ยวกับผู้ก่อเหตุ แสดงให้เห็นถึงความกลัวที่หยั่งรากลึกในสังคมกัมพูชา แม้แต่ผู้ต้องสงสัยที่ถูกจับกุมในภายหลัง ซึ่งมักจะเป็นแพะรับบาปก็มักจะถูกปล่อยตัว หรือคดีไม่คืบหน้าอย่างน่าประหลาดใจ บรรยากาศแห่งความกลัวนี้เป็นนกลไกสำคัญในการรักษาอำนาจของระบอบเผด็จการ เมื่อประชาชนเห็นว่าแม้แต่ดาราดังก็ยังไม่ได้รับการคุ้มครองทางกฎหมาย พวกเขาก็ย่อมตระหนักถึงขีดจำกัดของการเรียกร้องความยุติธรรมของตนเอง คดีพิเศษพิลิกาไม่ใช่แค่คดีอาชญากรรม แต่เป็นกรณีศึกษาที่สำคัญที่สุดชิ้นหนึ่ง เกี่ยวกับความไม่รับผิดชอบของชนชั้นนำทางการเมืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คดีนี้แสดงให้เห็นว่าเมื่ออำนาจทางการเมือง เศรษฐกิจ และกองกำลังความมั่นคง รวมศูนย์อยู่ในมือของบุคคล หรือครอบครัวเดียว กฎหมายก็จะกลายเป็นเพียงเครื่องมือที่ใช้ควบคุมผู้ที่ไม่เห็นด้วยเท่านั้น การที่คดีนี้ไม่สามารถนำมาสู่การลงโทษของผู้กระทำผิดตัวจริงได้ เป็นการตอกย้ำถึงหลักการที่ว่าผู้มีอำนาจมักเหนือกว่ากฎหมาย การที่วุ้นเส้นยังคงอยู่ในอำนาจได้อีกหลายทศวรรษหลังเหตุการณ์นี้ทำให้คดีพิลิกาก็กลายเป็นบาดแผลเรื้อรังที่สังคมกัมพูชาต้องแบกรับ เราได้เดินทางผ่านเรื่องราวของความรัก อำนาจ และโศกนาฏกรรม ที่พัวพันกับวุ้นเส้น และดาราสาวผู้โด่งดัง พิเศษพิลิกา โลกอาจจะจดจำวุ้นเส้นในฐานะผู้นำ แต่สำหรับคนจำนวนมาก เรื่องราวของพิลิกา คือการสะท้อนถึงด้านมืดของระบอบการปกครองนี้ ความตายของเธอคือการเสียสละที่เกิดจากอำนาจที่ไร้ขีดจำกัด แม้จะไม่มีการจับกุม หรือการดำเนินคดีกับผู้บงการตัวจริงอย่างเป็นทางการ แต่เรื่องราวของพิลิกาก็ได้ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์การเมืองโลก ในฐานะคดีที่ถูกอำนาจรัฐใช้กำลังปิดปากอย่างโหดเหี้ยมที่สุด ความทรงจำของดาราสาวคนนี้จะยังคงอยู่ ไม่ใช่แค่ในฐานะนักแสดง แต่ในฐานะสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความยุติธรรมที่ยังไม่ได้รับการเติมเต็ม ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเราสำหรับการเจาะลึกความลับใต้เตียงวุ้นเส้นนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวและได้สาระดีๆจากทางเรา สวัสดีครับ